ครับวันที่สิบเอ็ด มีนานะครับ ปลูกอ้อย นะครับ ปลูกอ้อยร่องที่พาไว้นะครับ ปลูกกันได้สามมือนะครับ ปลูกได้ตั้งแต่วันที่ เก้านะครับ เนี่ยตัวนี้เดี๋ยวให้คนงานมา หลำนะครับ มากบ เพราะว่ามันมีต่ออ้อยเก่านะครับ มีต่ออ้อยเก่าก็ต้องใส่คนมาเก็บอีกตัวหนึ่ง เป็นพันธุ์ขอนแก่นสามนะครับตัวนี้ เป็นแปลงพันธุ์อ้อยที่ เหลือไว้นะครับขอนแก่นสาม ต่อเก่าก็เป็นขอนแก่นสาม ก็เลย บ่ต้องขุดต่อออก กับบอละเอียดนะครับบอละเอียดกับบ่เป็นอย่างเดี๋ยวใส่แรงงานคนมาเก็บ อีกตัวหนึ่ง ปลูกตามแนวร่องนะครับตัวนี้ก็ ร่องที่ปล่อยน้ำไป ปล่อยน้ำก็ปลูกไปเลยกบดินแห้งนะครับ ปลูกได้ซ่าครับเพราะว่าพันอ้อยอยู่ไกล ขนพันอ้อยมาตั้งแต่ ตั้งแต่แปลงแปลงพันธุ์นะครับ ปล่อยน้ำไปเต็มที่ไปเลยนะครับแล้วก็ปลูก ดินแห้งกบ เอาคนมาลำอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้ เดี๋ยวก็จังเบิ่งว่าอัตราการงอก จะดีบ่นะครับ เบิ่งต่อไป